อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
สรุปแล้วน้องพิมพ์มองว่ายังไงครับจากนี้ไปเนี่ยคือคือก็คำถามเดียวกับที่ผมถามพี่แพทย์เมื่อวานเนอะคือในเมื่อมันกลายเป็นเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองมันกลายเป็นเรื่องของ
อืมอืมอืม
generation มันกลายเป็นเรื่องของวัย mindset ที่มันต่างกันชัดเจนคือก้าวไกลคืออะไรเอ่ยไม่เข้าพวกพูดอีกครั้งหนึ่งเลยว่านั่นคือก้าวไกลคืออะไรเอ่ยไม่เข้าพวกกับกับที่เหลืออยู่ที่เขาเล่นการเมืองเป็นแล้วจากนี้ไปน้องพิมพ์มองว่ามันจะออกมาในหน้าตาแบบไหนในเมื่อคือคือพี่ก็อยากจะให้น้องพิมพ์ถอดรหัสนะที่ชัยธวัฒน์บอกว่าไม่เป็นฝ่ายค้านเพราะว่าคงคงไม่สามารถสังฆกรรมกับรวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคของลุงได้แล้วก็ในขณะเดียวกันพีรพันธ์ก็แบบว่ารอเพื่อไทยโทรมาอยู่ก็ไม่มีอะไรถ้าเกิดหลักการไม่ขัดกันก็เป็นรัฐบาลด้วยกันได้ซึ่งตอนนี้รวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีลุงแล้วมันคืออะไรฮะน้องพิมพ์งงไปหมดแล้วเนี่ย
คือทุกคนไม่เอาก้าวไกลอ่ะพี่วี
อืม
ทำไงก็ได้ไม่ให้อยู่ฝั่งเดียวกับก้าวไกลอะค่ะ
อืม
และถ้าเกิดเอาก้าวไกลออกไปจากสมการตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะเพื่อไทยต้องไปหาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงมาก่อนที่จะไปเจอสวนะพี่วีแล้วทิ้งก้าวไกลกับทิ้งพรรคคุณหญิงหน่อยแล้วก็อีกพรรคหนึ่งคือพรรคเป็นธรรมของคุณกนวีนะคะเพราะว่าแนวทางพรรคนั้นคือแบบ
อืม อืม
hardcore เรื่องแบ่งแยกดินแดนเรื่องปาตานี
อืม อืม
คือมันเป็นเรื่อง hardcore มันเป็นเรื่องเกี่ยวพรรคเกี่ยวกับความมั่นคงอะค่ะ
อืม
ทุกวันนี้พิมพ์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าก้าวไกลดูออกหรือเปล่าว่ามีแค่สองพรรคพรรคหนึ่งคือพรรคก้าวไกลส่วนที่เหลือคือเขาไม่เอาก้าวไกลเพราะว่าเขาเอาหนึ่งหนึ่งสองเพราะเขารู้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อืม
ก้าวไกลรู้ตรงนี้หรือยังว่าคุณเนี่ยถูกโดดเดี่ยวอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่วีพิมพ์พูดในรายการเย็นเมื่อวานนี้กรณีที่คุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเอ้ยคุณคุณจะไม่โหวตให้กับทางเพื่อไทยเนี่ยเอ่อเพื่อไทยเขาบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่เราไม่ง้อคะแนนเสียงเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้คุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าไอ้ตอนที่โหวตเลือกคุณพิธานะเพื่อไทยอ่ะเขาเททั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงให้คุณหมดเลยนะมันก็ควรจะแฟร์ๆกันนึกออกปะคะรังสิมันต์โรมออกมาโต้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของบุญคุณทำไมต้องโหวตให้
อืม
พิมพ์ก็เลยขออนุญาต educate คุณรังสิมันต์โรมว่าก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงคุณคิดว่าแบบถ้าถามว่าคุณรังสิมันต์โรมคิดผิดไหมไม่ผิดค่ะเพราะโรมบอกว่าในเมื่อเราเป็นอิสระต่อกันเอ๊ะตอนนั้นเรามีพันธะต่อกันโรมไม่ได้พูดเองดิฉันพูดเองมีพันธะต่อกันจะโหวตให้กันก็ไม่แปลกแต่วันนึงแยกทางออกมาแล้วนี่มันเป็นอิสระต่อกันแล้วเราไม่ได้มีบุญคุณต่อกันเราไม่ต้องโหวตให้กันก็ได้ถามว่าโรมพูดถูกไหมถูกค่ะแต่ถามว่าถ้าโรมไปอย่างเงี้ยพวกคุณจะไปคนเดียวเลยคุณจะไม่มีเพื่อนเลยคุณอย่าลืมนะ
อืม ใช่
เวลาคุณจะเสนอกฎหมายเช่น sex worker ของพวกคุณ อะไรกว่าสุราเสรีของพวกคุณปฏิรูปกองทัพของพวกคุณกฎหมายที่มันแนวแนวนี้ของพวกคุณนะคะ สมมุติคุณมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไม่พอค่ะคุณต้องไปขอเสียงเพื่อนในสภามา คุณเก่งคุณเก่งมากว่าแบบ
แล้ว
มีความจำเป็นไม่มีบุญคุณไม่มีอะไรต่อกัน เพื่อนก็จะบอกว่าโอเคถ้างั้นก็คุณก็เป็นพรรคเดียวคุณก็โหวตไปดิเราไม่มีบุญคุณไม่มีอะไรต่อกันนี่
แล้วมันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาทำมาตลอดก่อนที่เพื่อไทยจะตัดเขาออกไปถูกไหมครับเขาก็กดดันเพื่อไทยตลอดว่าห้ามสลัดเขาออกจากการเป็นแปดพรรคร่วม
อืม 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 อืมอืม
มันย้อนแย้งชัดเจนมากเลยน้องพิมพ์
พี่วีดูง่ายๆนะคะจำได้ไหมคะสิบสามกรกฎาคมที่โหวตแล้วคุณพิธาไม่ผ่าน
อืม
แล้วเขาก็บอกเลยเป็นครั้งแรกที่คุณเห็นคุณชัยธวัฒน์อะแบบโกรธโกรธมากเลยแล้วก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะเสนอกฎหมายแก้มันไปเลยสองเจ็ดสองไม่เอาอำนาจสวมาร่วมโหวตนายกแล้ว นักข่าวนั้นนะไล่เลียงถามแปดพรรคอีกเจ็ดพรรคที่เหลือนะคะว่าเออจะร่วมลงชื่ออะไรไหม ทั้งหกถึงเจ็ดพรรคเนี่ยบอกมาเลยว่าเออถ้าก้าวไกลเออบอกมาเราก็จะจะร่วมลงชื่อด้วย
อืมอืม
ท้ายที่สุดเป็นไงพี่วีก้าวไกลไปยื่นเอง แล้วเพื่อนจะไม่เหวอได้ยังไงว่าอ้าวนี่ไง ชอบทำอะไรเป็นชายเดี่ยวอ่ะกีฬาชายเดี่ยวอ่ะอย่างเงี้ยฟุตบอลชายเดี่ยวอ่ะพี่วีไม่เอาเพื่อนอ่ะ
อืม
แล้วทุกอย่างมันเกิดจากความโกรธแค้นอ่ะ ถูกไหมคะพี่วี
ครับ
เขามีปัญหาเรื่องอ๋อรู้แล้วเขาเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องการเข้าสังคม
อืม
ถามว่าเก่งไหมเก่งมีความคิดไหมมีหลายเรื่องดีไหมโคตรน่าสนับสนุนเลยแล้วก็คิดว่าเออต้องบางเรื่องต้องอาศัยอย่างก้าวไกลนี่แหละที่เข้าไปชน แต่ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่เอาใครเลยอ่ะเก่งอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็เหยียดคนอื่นแล้วพอไม่ได้ดั่งใจนะไปลากคนอื่นให้ไปแขวนเขาเนี่ยแล้วให้พวกตัวเองอ่ะพิมพ์มาใช้คำว่าแบบปล่อยหมาไปกัดเพื่อนอ่ะพิมพ์โดนทัวร์ลงหนักมากเลยคุณผู้ชมเออนี่พิมพ์อ้อนคุณผู้ชมนะว่าถ้าพิมพ์โดนทัวร์ลงหนักช่วยพิมพ์ด้วย
อืม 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 อ
แต่พี่วีคะตอนนั้นยังเป็นแปดพรรคร่วมนะคะแล้วที่ปล่อยทะลุวังอ่ะไปที่พรรคเพื่อไทย episode แรกนะคะที่ไปแล้วไปสองครั้งแล้วไปถึงตึกเขาเอาแป้งไปโรยเอาโน่นเอานี่ไป
ืม อืม อืม
หรือวันที่คุณหมอชลน่านไปที่พรรคอนาคตอโนก้าวไกลอ่ะ
อืม
แล้ว ที่อยู่ชั้นสองอ่ะตะโกนลงมาด่าหมอชล
อืม อืมอืมอืม
พิมพ์ไม่ได้เอาคำพูดนี้คิดขึ้นเองนะคะแต่ว่าเป็นพวก เอฟ ซี เสื้อแดงนั่นแหละเขาบอกนี่มันปล่อยหมาไปกัดเพื่อนนี่นาไม่ห้ามหมาตัวเองด้วยพี่วีคะเตรียมรอรับทัวร์นะคะเพราะเดี๋ยวทัวร์จะมาลงแน่นอน
อืม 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 แต่เราก็เอาคำพูดที่เขาพูดมาโค้ดไงฮะถูกไหมครับเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองคำพูดชุดนี้
แต่ แต่พิมพ์แต่พิมพ์ก็รู้สึกว่าบางเรื่องมันก็ต้องพูดให้เห็นภาพอะพี่วี
อืม
ในขณะที่คุณบอกว่าคุณรักเขาคุณจะไม่ปล่อยมือเขาอย่าปล่อยมือจากคุณแต่คุณก็แบบ ให้บรรดากองเชียร์ของคุณน่ะ ทำอะไรแนวแนวนี้ตลอดเวลาน่ะ
อืม ครับ
เออเพราะฉะนั้นพิมมองเลยนะคะ
งั้น อืม
ก้าวไกลยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเพราะอยู่กับใครไม่ได้แต่ทีนี้รัฐบาลนะคะ
งั้น อืม
ฟันธงไปเลยได้ไหม
ได้
วันนี้วันที่อะไรเนี่ยวันนี้วันที่วันนี้วันที่สี่
สี่ อืม
ฟันธงว่าคุณอนุทินค่ะ
อืม
อืม
เหมือนกัน
แต่ว่าพิมพ์ไม่รู้ว่าจะได้จะได้โหวตนานเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราตั้งหลักกันที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนพี่วี
อ่าฮะ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำมีคำสั่งออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ย
อืม
โหวตเนี่ย พิมพ์คิดว่าถ้าเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทยน่าจะไม่ได้
อืม
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ จะต้องโหวตอีกสักรอบหนึ่งแล้วเป็นคุณอนุทินแต่เราอาจจะคิดผิดก็ได้นะคะเออ
อืม อืม
แต่ในความรู้สึกมันมาแนวนั้นนะ
แล้ว แล้วเป็นอนุทินที่มีเพื่อไทยไหม
อืม มีค่ะ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเอาไม่รอดอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
อืมอืมเป็นอนุทินที่มีเพื่อไทยแล้วไปคุยอะไรกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถามว่าคุยหรือยังคุยแล้ว
แล้วคุณ แล้ว แล้วคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วแล้วคุณทักษิณจะได้กลับบ้านไหม
คุยแล้วด้วย
I wanna go home let me go home Michael
กลับมาได้ใครห้าม
Bublé
ใครห้าม อย่ามาอภิสิทธิ์ชนอย่ามากลับมาแล้วฉันจะนั่นโน่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะเตรียมรับทัวร์จากก้าวไกลและด้อมส้มได้เลยพรรคเพื่อไทย เห็นป่ะพี่วีพักหนึ่งก็ดิ่งจะแก้หนึ่งดิ่งสองอีกพักหนึ่งก็ดิ่งจะพาพ่อกลับบ้านอยู่นั่นน่ะการเมืองไทยมันก็เป็นจังซีเป็นจังซี
อืม แล้วชูวิทย์ล่ะ <laughs>
ยังให้ค่าเขาอีกเหรอคะ
แรงอ่ะ
เอาเหรอคะ
เอา <laughs> ก็ก็เคยเขาเป็นคู่กัดกันนี่คุณแพทองธารกับคุณชูวิทย์ เพอเจ้อ ยังไงพ่อฉันก็กลับสิบสิงหาแล้วไงล่ะตอนเนี้ยกลับไหมล่ะ
ประเด็นคือว่ายังสิวันนี้มันเพิ่งวันที่สี่เองรอก่อนตั้งหกวัน <laughs> พี่วีประเด็นหลายเรื่องที่คุณชูวิทย์มีข้อมูลน่ะมีข้อมูลแล้วทำไมไม่เอาไปแจ้งกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
<laughs> อืม
แบบนี้หลายคนก็มองว่าคุณชูวิทย์จะตบทรัพย์เขาหรอ อันนี้อันนี้หลายคนถามที่ฉันไม่ได้พูดนะคะ
เออ อ่าฮะ
ถูกไหมคะพี่วีถ้ามีหลักฐานข้อมูลโน่นไปยื่นแบบคุณเรืองไกรลิกิตวัฒนะเลย
อ่าฮะ อืม
ยื่นไปยื่นแบบพี่ศรีศรีสุวรรณจรรยาเลย แล้วข้อมูลคุณพิธาเนี่ยคุณชูวิทย์เคยตรวจสอบไหม
อืม นั่นน่ะสิ ไม่เลย
แค่นั้นเองพี่วี
แต่พร้อมที่จะแบบว่าแฉคุณเศรษฐาแบบสุดๆเลยอะเรื่องเลี่ยงภาษีเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นโอ้โหสารพัด
ไม่พูดดีกว่าบางเรื่องไม่พูดดีกว่าถ้าถ้าคิดว่าผิดจริงอ่ะคุณชูวิทย์เอาข้อมูลแล้วไปยื่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยค่ะ
ครับ
อืม
ดีกว่า ได้เลยครับอ่ะศุกร์สี่สิงหาคมนะครับสัปดาห์หน้าอยากจะให้เราติดตามอะไรเรื่องการเมืองบ้างครับมีอะไรเป็น calendar ที่สำคัญบ้างไหมมันโอ้ในเมื่อศาลบอกสิบหกสิงหาเลยเนี่ยสัปดาห์หน้ามันคือเจ็ดถึงสิบเอ็ดอ่ะจะมีอะไรจะมีอะไรต
อ๋อคุณทัก้ษิณกลับบ้านไง
อง วันกลับเหรอสิบกลับเหรอ
เอาวันที่สิบเมษสิบสิงหาไง
คุณยังเชื่อว่ากลับอยู่เหรอ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เอาเหรอโอเค
ไม่รู้อะเออแต่พิมรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะกลับนะพี่วีมันอึมครึมแล้วมันก็แบบ
ไม่ได้นะ
ไม่รู้นะพี่วีเราเปิดไพ่กันดีวะเราเปิดไพ่กันดีวะ
no why <laughs> ที่เปิดไปครั้งนั้นน่ะ
พึ่งอะไรไม่ออกบอกไพ่
ที่เกิดที่เปิดไปครั้งนั้นคือไม่ได้กลับครับตอนที่เปิดไปครั้งที่แล้วอ่ะนั่งนั่งกลุ่มนั่งนั่งนั่งดูอยู่จากข้างนอกไม่ได้กลับคน
ใช่
คนที่วิ่งเต้นคือลูกสาวอีกใบหนึ่งที่พี่จับว่าเป็นผู้หญิงออกมานอกบ้านแล้ววิ่งเต้นนั่นก็คือแพทองธารแบบว่าเป็นธุระให้แต่คุณทักษิณยังยังดูยังดูอยู่ยังไม่ได้กลับ
พิมพ์นึกภาพคุณทักษิณเข้าคุกไม่ออกค่ะพี่วีพิมพ์ยังคงยืนยันนะคะ
อืม อืม
พิมพ์นึกภาพคุณทักษิณเข้าคุกไม่ออกเลย
ใช่
อืม
มัน
อืมอืม
มันมันไม่มันไม่มันไม่ใช่คือไม่งั้นจะสู้มาทำไมสิบเจ็ดปีอ่ะน้องพิมพ์
ถูกถูกถูกค่ะ
ถูกไหมครับมันเป็นการยอมรับในตัวนะว่าตัวเองผิด
ใช่
ถ้าจะเข้าก็เข้าไปตั้งแต่แรกให้มันจบจบไปเลยถูกไหมครับทำไมต้องรอมาถึงสิบเจ็ดปีผมว่ามันไม่ใช่มันแปลก
เข้าแต่แรกไม่ได้เพราะคดีอื่นนะต่อคิวยาวเป็นหางว่าวเลยกลัวแหละว่าแบบกลัวด้วย
ๆด้วยแต่ว่าแต่ว่าในแง่ของในแง่ของศักดิ์ศรีไงน้องพิมพ์คือแบบว่าไม่ไม่มันเป็นการยอมรับนะครับถ้าเกิดเข้าก็เป็นการยอมรับว่าใช่ฉันผิดมาตลอดมันมันในแง่ของ
อืมอืม ใช่
record ในแง่ของ archive ในแง่ของแบบว่าสิ่งที่จะถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยมันมันก็คือนักโทษทั้งทั้งที่ตัวเอง
เพราะฉะนั้นค่ะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองปฏิเสธมาตลอดสิบเจ็ดปีถูกไหมมันแปลกนะอืม
เพราะฉะนั้นไปดูไปดูโอลิมปิกที่อเมริกาที่ฝรั่งเศสง่ายกว่า
<laughs> ส่งส่งเข้าไปฝรั่งเศสปีหน้าเลย
ใช่ใช่
ขอบใจมากน้องพิมพ์
ใช่ใช่ง่ายกว่าง่ายกว่า
ได้
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand